นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสวัสถี ครั้งนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ในเวลาเที่ยงวัน ครั้นแล้วก็ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค แล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศล ผู้ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งว่า เชิญเถอะมหาบพิตร พระองค์เสด็จมาจากไหนหนอในเวลาเที่ยงวัน พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คฤหบดี ผู้เป็นเศรษฐีในพระนครสวัสถีนี้ กระทำการกิริยาแล้ว หม่อมฉัน ให้ขนสมบัติ อันไม่มีบุตรรับมรดกนั้น มาไว้ในพระราชวัง แล้วก็มา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเฉพาะเงินเท่านั้น มีแปดล้าน ส่วนเครื่องรูปิยะ ไม่ต้องพูดถึง ก็คฤหบดี ผู้เป็นเศรษฐีนั้น ได้บริโภคอาหารเห็นปานนี้คือบริโภคปลายข้าวกับน้ำส้มผะอูม ได้ใช้ผ้าเครื่องนุ่งห่ม เห็นปานนี้คือ นุ่งห่มผ้าเนื้อหยาบ ที่ตัดเป็นสามชิ้นเย็บติดกัน ได้ใช้ยานพาหนะเห็นปานนี้คือ ใช้รถเก่าๆ กั้นร่มทำด้วยใบไม้ เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนมหาบพิตร ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ดูก่อนมหาบพิตร ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ดูก่อนมหาบพิตรอสัตตบุรุษ ได้โภคะอันโอฬารแล้ว ไม่ยังตนให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำเลย ไม่ยังมารดาและบิดา ให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำไม่ยังบุตรและภรรยา ให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำไม่ยังทาสกรรมกร ให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำไม่ยังมิตรและอำมาตย์ ให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำไม่ยังทักษิณา อันให้ผลในเบื้องบนมีอารมณ์ดี มีวิบากเป็นสุขเป็นไปเพื่อสวรรค์ ให้ตั้งอยู่ในสมณพราหมณ์ทั้งหลาย โภคะเหล่านั้นของเขาที่ไม่ได้ใช้สอยโดยชอบอย่างนี้ พระราชาทั้งหลาย ย่อมนำไปบ้าง โจรทั้งหลายย่อมนำไปบ้าง ไฟย่อมไหม้เสียบ้าง น้ำย่อมพัดไปเสียบ้าง ทายาททั้งหลาย ผู้ไม่เป็นที่รัก ย่อมนำไปบ้าง ดูก่อนมหาบพิตร เมื่อเป็นเช่นนี้ โภคะ ที่ไม่ได้ใช้สอยโดยชอบของเขาเหล่านั้น ย่อมถึงความหมดสิ้นไปเปล่า โดยไม่ถึงการบริโภค ดูก่อนมหาบพิตร ในที่ของอมนุษย์ มีสะโบกขรณี ซึ่งมีน้ำใส มีน้ำเย็น มีน้ำจืดสนิท ใสตลอด มีท่าดีน่ารื่นรม น้ำนั้น คนไม่พึงตักเอาไปเลย ไม่พึงดื่ม ไม่พึงอาบ หรือไม่พึงกระทำตามความต้องการได้ ดูก่อนมหาบพิตร ก็เมื่อเป็นเช่นนี้ น้ำที่มิได้บริโภค โดยชอบนั้น พึงถึงความหมดสิ้นไปเปล่า โดยไม่ถึงการบริโภค แม้ฉันใด ดูก่อนมหาบพิตรอสัตตบุรุษ ได้โภคะอันโอฬารแล้ว ไม่ยังตนให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำไม่ยังมารดาและบิดา ให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำไม่ยังบุตรและภรรยา ให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำไม่ยังทาสกรรมกร ให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำไม่ยังมิตรและอำมาตย์ ให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำไม่ยังทักษิณาอันให้ผลในเบื้องบน มีอารมณ์ดี มีวิบากเป็นสุขเป็นไปเพื่อสวรรค์ให้ตั้งอยู่ในสมณพราหมณ์ทั้งหลาย โภคะเหล่านั้นของเขาที่ไม่ได้ใช้สอยโดยชอบอย่างนี้ พระราชาทั้งหลายย่อมนำไปบ้าง โจรทั้งหลายย่อมนำไปบ้าง ไฟย่อมไหม้เสียบ้าง น้ำย่อมพัดไปเสียบ้าง ทายาททั้งหลายผู้ไม่เป็นที่รักย่อมนำไปบ้าง ดูก่อนมหาบพิตร เมื่อเป็นเช่นนี้ โภคะที่ไม่ได้บริโภคโดยชอบของเขาเหล่านั้น ย่อมถึงความหมดสิ้นไปเปล่า โดยไม่ถึงการบริโภค ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนมหาบพิตร ส่วนสัปปบุรุษ ได้โภคะอันโอฬารแล้ว ย่อมยังตนให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำย่อมยังมารดาและบิดา ให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำย่อมยังบุตรและภรรยาให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำย่อมยังทาสกรรมกร ให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำย่อมยังมิตรและอมาตย์ให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำย่อมประดิษฐานไว้ซึ่งทักษิณา อันมีผลในเบื้องบนมีอารมณ์ดี มีสุขเป็นวิบากเป็นไปเพื่อสวรรค์ในสมณพราหมณ์ทั้งหลาย โภคะเหล่านั้นของเขา ที่บริโภคโดยชอบอยู่อย่างนี้ พระราชาทั้งหลายย่อมนำไปไม่ได้ โจรทั้งหลายย่อมนำไปไม่ได้ ไฟย่อมไม่ไหม้ น้ำย่อมไม่พัดไป ทายาททั้งหลายผู้ไม่เป็นที่รักย่อมนำไปไม่ได้ ดูก่อนมหาบพิตรเมื่อเป็นเช่นนี้ โภคะที่บริโภคโดยชอบของเขาเหล่านั้น ย่อมถึงการบริโภค ไม่ถึงความหมดสิ้นไปเปล่า ดูก่อนมหาบพิตร ในที่ไม่ไกลคามหรือนิคม มีสับโบกขรณีซึ่งมีน้ำใส มีน้ำเย็น มีน้ำจืดสนิทใสตลอดมีท่าดีน่ารื่นรม น้ำนั้นคนพึงตักไปบ้าง พึงดื่มบ้าง พึงอาบบ้าง พึงกระทำตามความต้องการบ้าง ดูก่อนมหาบพิตรเมื่อเป็นเช่นนี้ น้ำที่บริโภค โดยชอบนั้น ย่อมถึงการบริโภค ไม่ถึงความหมดสิ้นไปเปล่าแม้ฉันใด ดูก่อนมหาบพิตร สัปปบุรุษได้โภคะอันโอฬารแล้วย่อมยังตนให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำย่อมยังมารดาและบิดาให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำย่อมยังบุตรภรรยา ให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำย่อมยังทาสกรรมกร ให้ได้รับความสุขให้ได้รับความอิ่มหนำย่อมยังมิตรและอมาตย์ ให้ได้รับความสุข ให้ได้รับความอิ่มหนำ ย่อมประดิษฐานไว้ซึ่งทักษิณาอันมีผลในเบื้องบนมีอารมณ์ดี มีวิบากเป็นสุขเป็นไปเพื่อสวรรค์ในสมณพราหมณ์ทั้งหลาย โภคะเหล่านั้นของเขา ที่บริโภคโดยชอบอยู่อย่างนี้ พระราชาทั้งหลายย่อมนำไปไม่ได้ โจรทั้งหลายย่อมนำไปไม่ได้ ไฟย่อมไม่ไหม้ น้ำย่อมไม่พัดไป ทายาททั้งหลายผู้ไม่เป็นที่รักย่อมนำไปไม่ได้ ดูก่อนมหาบพิตรเมื่อเป็นเช่นนี้ โภคะที่บริโภคโดยชอบของเขาเหล่านั้น ย่อมถึงการบริโภค ไม่ถึงความหมดสิ้นไปเปล่าฉันนั้นเหมือนกัน พระผู้มีพระภาค ผู้พระสุคตศาสดา ครั้นได้ตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้จบลงแล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า น้ำมีอยู่ ในที่ของอมนุษย์ คนย่อมงด น้ำที่ไม่พึงดื่มนั้นฉันใด คนชั่ว ได้ทรัพย์แล้ว ย่อมไม่บริโภคด้วยตนเอง ย่อมไม่ให้ทาน ฉะนั้น ส่วนวิญญูชนผู้มีปัญญา ได้โภคะแล้ว เขาย่อมบริโภค และทำกิจ เขาเป็นผู้อาจหาญ เลี้ยงดูหมู่ญาติ ไม่ถูกติเตียน ย่อมเข้าถึงแดนสวรรค์ดังนี้ ท้ายนี้อาตมาภาพ ก็จะฝากอีกสองสามพระสูตรสุดท้ายให้กับพวกเรา เพื่อพวกเราได้ทำความเพียรกันให้ยิ่งขึ้นไป เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ทวินนาหังภิกขเวธัมมนังอุปัญญาสิง ภิกษุทั้งหลายเรายังรู้สึกได้อยู่ซึ่งธรรมสองอย่างคือ ยาจะอสันตุทิตากุสเลสุธัมเมสุ ความไม่รู้จักอิ่มจักพอในกุศลธรรมทั้งหลายยาจะอัปปติวานิตาปทานสมิง ความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการตั้งความเพียร อัปปติวานังสุทาหังภิกขเวปทะหามิ เราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า กามังตะโจนหารุจาติ จาวัสสิสตุสรีเรอุปสุสตุมังสะโลหิตัง หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจะเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังพุทธามนะพุทธสาวริยนะพุทธปรักมนะปัตถพัง ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงลุได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ นะตังอปาปุนิตวาวิสสันทานังพุสติติ หากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้วจักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี หันทะทานิภิกเวอมันตยามิโว ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราจักเตือนเธอทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปมาเทนะสัมปาเทถะ พวกเธอทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ภิกษุทั้งหลาย โยคะกรรมอันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับสนิทแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ นิพพานเราได้แสดงแล้วทางให้ถึงนิพพานเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราได้กระทำแล้วแก่พวกเธอ นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง พวกเธอจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาทอย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้แลวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลายเอวัง